ไปก่อนแล้วบัด
ฮ้อน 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 ฮ้อน
เอา บาดลง บาดลง เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง อึ่งบืน อึ่งบืน ได้อึ่งบืนมา ต้มยำอึ่ง ต้มยำอึ่งเผานะ อื้อหือ กินได้บ่เจ้า ทุกอย่างต้องจี่ก่อนครับ เผาก่อน รสแบบว่ากลิ่นมันจะออก หอม ใส่เกลือ เพิ่มความนัว และสีสัน ใส่ส้มมะขาม
จั่งแม่นมันคักเนาะ ถ้าบ่แม่นเมนูต้มอึ่งนี่ บ่เอิ้นมาเข้าคลิปเลย
เอา ไปใส่มาซะนะ
นั่งอยู่หั่นล่ะ เบิ่งเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะ
บ่
สิเอิ้นก็บ่เอิ้น เมนูต้มอึ่งนี่ สิอักกินแต่ผู้เดียว
กินอยู่สมบ่ ไม่ หวังแซ่บเนาะ ใส่ผักตุ้งช่ายนำเฮา จั่งหอม เลย ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง ฝนตก อึ่งบืน ต้มยำอึ่ง ใส่ใบมะขามอ่อน ปรุงรส
ดึงแซ่บๆ ได้บ่
ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าแล้วนะครับ ผงชูรส โอ้ น้ำเลย
แซ่บคักเลย
ต้มยำนะครับ ต้มยำอึ่ง
บ่มีผู้ใดเฮ็ดแม่นบ่ต้มยำอึ่ง
เอ้ย
แซ่บบ่พ่อ
ขอชิมเบิ่ง เป็นไง
แซ่บ
เออ
สุกแล้วบ่พ่อ
สุกแล้ว ใส่เลย ใส่ผักลงไปครับ
หอมคักว่ะ
เฮ้ย สองตัวพอสูนั่น บ่หลาย โอ้โห
เจ้าของก็สิกินผู้เดียวเบิดบ่เดี๋ยวนี้
ห่วย หามายากเนาะ อึ่งบืน อึ่งบืน ต้มอึ่ง ต้มยำอึ่งเผา
ไปก่อนแล้วบัด
ฮ้อน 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 ฮ้อน